กัมพูชาโป๊ะแตกครับ หลังจากที่มีภาพหลุดของทุเรียนเขมรที่วางขายอยู่ประเทศนอกครับที่เมืองนอก ก็ได้ใส่ข้อความว่า Product from Thailand โอ้โหครับทุกคนดูเอาครับนะทางเพจหนึ่งนะครับของกัมพูชาก็ได้ออกมาโต้กับไทยนะครับ ก็ทุกคนอ่านดูเอาก็แล้วกันนะครับ ว่าเขาเขียนว่ายังไงกันบ้าง งงเหมือนกันนะครับทุกคนทุเรียนของกัมพูชาแต่ว่าดูครับ Product from Thailand ถ้าแบบนี้น่าไม่อายจริงๆนะครับ กัมพูชาเป็นแบบนี้แหละครับ ประเทศนี้ก็ไม่รู้ว่าคงไม่มีอะไรจะกินแล้วนะครับ แม้กระทั่งจะขายอะไรเนี่ยก็ต้องเอาไทยเนี่ยไปบังหน้านะครับ โอ้โห สินค้าจากไทย แต่บรรจุโดยเขมร เป็นเรื่องอะไรที่น่าขำมากๆเลยนะครับสำหรับประเทศกัมพูชา ชาวเน็ตเห็นเนี่ยถึงกับตะลึงเลยนะครับ ว่าโอ้โหมันเป็นไปได้ไงเนี่ยถ้าเกิดปัญหาจริงๆนะครับเนี่ยใครจะรับผิดชอบถ้าเล่นสวมรอยกันแบบนี้ โอ้โห ซึ่งชาวเน็ตพากันมารุมคอมเมนต์กันแรงมากๆนะครับ บอกเลยว่ากระทรวงพาณิชย์เนี่ยก็ต้องมาดูแลเรื่องนี้หน่อยนะครับ ว่าจะไปในทางทิศไหนนะครับ ก่อนหน้านั้นก็มีเกี่ยวกับข้าวนะครับ เกี่ยวกับข้าวที่ทางกัมพูชาเนี่ยได้นำไปขายนะครับ เป็นข้าวหอมมะลิกัมพูชานะครับ แต่ว่าเป็นธงชาติครับทุกคนเป็นธงชาติไทยฮะเขมรเนี่ยใช้ภาษาไทยเนี่ยธงชาติไทยเป็นโลโก้บรรจุภัณฑ์ข้าวส่งออกไปที่ประเทศจีนทุกคนลองคิดดูนะข้าวเขมรนะครับ ผลิตในกัมพูชาส่งออกจากส่งออกตลาดจีนแต่ใช้ภาษาไทย โอ้โห นี่แหละครับทุกคนกระทรวงพาณิชย์เนี่ยก็ต้องตรวจสอบดูแลด้วยนะครับ อย่างเช่นทุเรียนนะครับที่ทุกคนได้เห็นเนี่ยก็เช่นกันนะครับ ใช้ชื่อไทยบังหน้า หรือว่าเขมรเนี่ยใช้ชื่อเขมรเนี่ยจะขายไม่ออก ก็เลยอาศัยเอาชื่อประเทศไทยนี่แหละนะบังหน้าเพื่อที่จะขายสินค้าออกให้รู้ว่านี่มันเป็นของประเทศไทยนะ ประมาณนี้นะครับ โอเคทุกคนครับมาเดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์หาความคิดเห็นของชาวโซเชียลดูเนาะว่าเขามีความคิดยังไงกับเรื่องนี้นะครับ เรามาฟังความคิดเห็นแรกกันเลยดีกว่านะครับ ความคิดเห็นแรกเนี่ยคนนี้เนี่ยเขาบอกว่า โอ้โห กัมพูชาเนี่ยเป็นปลิงหรือเห็บหมัดจริงๆเกาะกินดูดเลือดไทยขนาดนี้ ล่าสุดยังจะมีหน้าจะมาใส่ชื่อไทยอีกโอ้สมกับชื่อจริงๆ เห็บอะไรทุกคนก็พอรู้นะครับเห็บ <laughs> ความจริงต่อมานะคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเราอยู่อเมริกานะ เรามีเพื่อนเป็นคนเวียดนาม ที่ทำงานอยู่ร้านเอเชียร้านใหญ่นางบอกว่าของใช้ของกินที่คนนิยมส่วนมากจะเป็นของไทยของเวียดนามและเกาหลี ของเขมรส่วนมากเนี่ยไม่มีคนนิยมกินและใช้ และขาย ไม่ค่อยออกเลยนะครับสำหรับของเขมร จะไม่มีคนกินแทบจะไม่มีใครกินเลยแล้วก็ไม่มีใครซื้อแล้วก็ขายไม่ออกเลย สาเหตุนี้แหละเขาถึงใช้ชื่อไทยบังหน้า เพื่อที่จะขายสินค้าของเขาออกเป็นเพราะเหตุนี้นี่เองนะครับ ยิ่งดู ยิ่งน่าสังเวชจริงๆนะครับก็คือไร้ยางอายเลยจริงๆเลยนะครับสำหรับเรื่องนี้เนี่ย ความคิดเห็นต่อมานะครับคนนี้เนี่ยเขาบอกว่า โอ้โห มีคนเริ่ม สนใจ มีคนเริ่มสีใจอ่อนแล้วให้กับพวกเขมร แล้วนะ สงสารเห็นพวกเขาเดือดร้อนไม่เหมือนพี่ประเทศไทยเลย มีคนไทยต่างเอาอกเอาใจกันใหญ่แต่พวกคนเขมรและเหล่าทหารเขมรกลับเดือดร้อนกำลังตกทุกข์เวทนาน่าสงสารใครทำใครก่อนฝั่งไทยเราออกจะนิ่งด้วยซ้ำไป มาดูยังกระราชสีมาดยังกระราชสีทหารไทยไม่หวั่นไหวกับหมาได้ง่ายๆ เขาทำกับเราขนาดนี้ ก็ยังจะไปช่วยพวกมันเพื่อเห็นแก่คำว่ามนุษยธรรมอย่างนั้นหรือ ทุเรียนกัมพูชาวาซานยิ่งแถยิ่งตลก Product from Thailand <laughs> ขนาดข้าวเนี่ยก็ยังต้องแอบอ้างชื่อไทยเลย โอ้โห จนตรอกจริงๆนะครับความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่า ถ้าทุเรียนของเขาอร่อยนะ ไม่น่าเชื่อนะครับ ทุเรียนของเขมรเนี่ยห่วยแตกมากๆคนซื้อก็จะพากันไปซื้อทุเรียนไทยไปด้วยเพราะมันเขียน Made in Thailand นะ <laughs> ถ้าไม่เขียนก็ขายไม่ออกครับ นะแน่นอนครับได้โยนทิ้งข้างทางแน่นอนฮะแจกฟรีก็คงไม่มีใครเอา ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่า ไทยทุเรียนเหลือกินจนต้องส่งออก แล้วมันเอาความมั่นมาจากไหนว่าเราสั่งทุเรียนมาจากเขมร ปสดแปลว่าอะไรนะปสดเนี่ยใครกันแน่ ที่งงความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่าอะไรอะไรก็ไทยไม่มีคำว่าไทยก็ไม่มีใครสนใจช่างน่าสงสารจริงๆกับประเทศนี้ ต้องใช้คำไทยนะครับความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่าถ้าดูจากแพ็กเกจ ร้านค้าน่าจะรับทุเรียนจากไทยไปแพ็คขายที่ต่างประเทศทุเรียนหมอนทองไทยคนเขมรนิยมซื้อกินกันมากไม่เกี่ยงราคาด้วย ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่า อีกนะอีกและเธออะไรลบโพสต์หรือกูโดนบล็อก <laughs> น่าจะเกี่ยวกับโดนบล็อกนะครับ ความคิดต่อมาคนนี้เขาบอกว่างงกับประเทศ เขมรอะไรไม่รู้ฮะ อะไรก็ไม่รู้ ประเทศนี้ รู้แต่ ไทยนะใช้ไทยนำหน้าแล้วค่อยเคมเคมอย่างเดียวเคมไม่หยุดไม่หย่อน Make in Thailand จ้าเขมร ความคิดต่อมานะคนนี้เขาบอกว่า บอกเกลียดกูเกลียดกูแต่เกาะกูเป็นปิงเลยนะแบบนี้ถือว่าเขมรหลอกลวงผู้บริโภคหรือเปล่า ก็ ที่บ้านเขามีกฎหรือเปล่านะครับ <laughs> หลอกลวงผู้บริโภค หลอกลวงตัวเองนะหลอกผู้นำก็ยังหลอกลวงประชาชนเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยที่เขาจะไม่หลอกกันเขาหลอกกันเองหลอกกันไปมาแหละนะครับความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่า มันตอบแต่ละเม้นนะมันโง่ 100% เลยว่ะ มันยังคิดว่าสินค้าไทยแต่ใช้ภาษามันทั้งที่เป็นสินค้า มันแต่หลอกว่าผลิตที่ไทยโอ้โหสุดยอดจริงๆเขมรที่โพสต์ดูไม่มีความฉลาดเลย แต่ละโพสต์ของมัน ดูจริงดูไม่น่าดูจริงๆเลย ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่า เป็นประชากรที่ไม่ควรอยู่ในบนโลกนี้ หนักโลกจริงๆ คิดดูเอาครับ หนักโลกจริงๆนะความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่าเถียงกับคนโง่ โคตรเหนื่อยบอกเลยอย่าไปเถียงเลยกับคนประเทศนี้ เถียงเหมือนปวดสมองเฉยๆนะ ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่า ประเทศเขมรนี่นะครับไม่มีไทยก็คงอยู่ไม่ได้จริงๆ ไม่มีอะไรจะกินมากๆนะ เวลาจะขายเนี่ยก็ต้องเอาชื่อไทย มาบังหน้าถึงจะขายออกนี่แหละ ประเทศขี้ข้าอาศัยแต่เจ้านายสยาม อยู่เป็นขี้ข้าต่อไปทาสจริงๆ ความคิดต่อมานะครับ คนนี้เขาบอกว่า นี่แหละเห็ดหมา ความคิดต่อมานะครับ คนนี้ครับว่า กระทรวงพาณิชย์กับเขามั่งทำไมปล่อยให้เขมรทำได้ขนาดนี้ฮะจะไม่ลงมาดูแลหน่อยหรือยังไง ก็ต้องรอดูนะ กระทรวงพาณิชย์เนี่ยนั่งตากแอร์นะครับ ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่า อาศัยคำว่าไทยหาแดกนั่นแหละ แบบเดียวกับข้าวเขมรแต่ใส่ถุงไทย หน่วยงานไทยก็เกี่ยวข้องไม่รับรู้อะไรเลย งงจริงๆความคิดต่อมานะครับ คนนี้บอกว่า แอดมินแฉเขมรรายวินาทีเลยนะ ฮ่าฮ่าฮ่าเยี่ยมจริงๆ แฉออกมาให้หมด แฉออกมาเยอะๆนะครับทำประเทศไทยเสียหาย เราก็ต้องแฉมันออกมานะครับ ความคิดต่อมานะครับ คนนี้เขาบอกว่า ไม่อยากจะเชื่อเลยไร้ยางอายมากๆเลย ประเทศนี้ ก็คนไทยเนี่ยก็รับไม่ได้หรอกนะครับนะน่าสังเวชจริงๆนะครับ บางครั้งเนี่ยผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยทุกคนเห็นผลิตภัณฑ์ของเขมรหรือยังครับ แต่ละอย่างเนี่ยเวลาเขาห่อเนี่ยมันไม่น่ากินเลยนะครับนะมันไม่น่ากินน่าใช้เลย มันดูแบบอะไรก็ไม่รู้นะครับ ขนาดทุเรียนเห็นไหมครับ ดูทุเรียนสิ แพ็กเกจนี่น่าจะสั่งจากไทยโรงงานไทยทั้งนั้นเลยนะถ้าดูจากแพ็กเกจแล้วเนี่ยร้านค้าเนี่ยน่าจะรับมาจากไทยนั่นแหละฮะอะไรอะไรก็ไทย ไม่มีคำว่าไทยเนี่ยก็ไม่มีใครสนใจนี่นะครับทุกคนเลิกมาเปิดร้านอาหารไทยแล้วขายอาหารรสชาติพิสดารที่อเมริกาด้วยเหอะ รับรองขายดีชัวร์ถ้าขาดคำว่า Product ไทยไม่ได้นะครับ ต้องมาเปลี่ยนแล้ว ถ้าใส่คำว่า Product from เขมรกลัวว่าฝรั่งจะเอาไปทิ้ง จะเอาไปเขี่ยทิ้ง <laughs> โอ้โห ลองคิดสภาพนะครับ ถ้าเปลี่ยนเป็น Product from เขมรทุกคนคิดว่าจะขายออกไหม <laughs> แน่นอนครับ ก็บอกแล้วว่าต่างประเทศเขาไม่กินอาหารเขมรเขาไม่กินอาหารกัมพูชา มันเป็นยังไงก็ไม่รู้ ผมเห็นในคลิปนะ เห็นยูทูบเบอร์ไปถ่ายอาหารเขมรนะครับ ทุกคน บางครั้งทุกคน โอ้โห ย่างกินหมาด้วยนะ ย่างหมากินแบบโอ้โหเอ้ยต่างชาติก็พากันกล้าเข้าไปดูเนาะ ถ่ายวิดีโอ ถ่ายคลิป YouTube ลงโซเชียล เห็นกัมพูชานั่งหมาตัวเป็นๆย่างหมากิน โอ้ นี่แหละครับทุกคนนะ เป็นยังไงบ้างทุกคนเห็นเรื่องราวแบบนี้แล้วทุกคนมีความคิดยังไงก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับ ไม่รู้ว่ามีสินค้าอะไรอีก ที่ประเทศกัมพูชาเนี่ย บอกว่า Product from Thailand อีกน่าจะเยอะเหมือนกันนะครับนะ โอเคครับทุกคนครับ เป็นไงบ้างหลังจากที่ทุกคนได้ฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ